เบรก fade เบรคหาย หรือเหยียบเบรกแล้วเบรคแข็ง พวกนี้ต่างกันยังไงครับ ส่วนใหญ่เหตุการณ์เหล่านี้มักเกิดจากการที่เราใช้เบรกหนักจนเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราขับมาเร็วๆ เป็นคนชอบขับรถเร็วๆ แล้วก็เบรกจี้จี้เบรก late นะครับ หรือเบรกลึกๆ อยู่ตลอดเวลา ก็มีโอกาสทำให้ผ้าเบรกเนี่ยร้อนได้นะครับ โดยเฉพาะการขับในสนามแข่ง หรือการขับลงเขานะครับแล้วใช้เบรกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าต้องใช้เกียร์ต่ำช่วย เบรก fade หรือเบรคหายคืออาการของรถที่น้ำมันเบรกเดือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำมันเบรกเดือดเนี่ยอาการเหยียบเบรกเนี่ยเหยียบแล้วเบรกมันจะหาย มันจะวืดวืดไปเลยนะครับแบบนี้ ซึ่งการแก้ไขเมื่อท่านเจอเหตุการณ์เบรก fade หรือเบรคหายนะครับเหยียบน้ำมันวืดวืดไปเลยแบบนี้นะครับ ประคองรถเข้าข้างทางครับใช้เกียร์ต่ำหลังจากที่เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ ให้มาดูที่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยจะอยู่ตรงแนวกับที่คนขับรถพอดีนะครับ ในห้องเครื่องนะครับ สีจะเป็นสีน้ำมะนาวแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ไปเก่าๆสีมันจะเป็นสีเหมือนโอวัลตินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเอาหูมาฟังใกล้ๆนะครับ มันจะได้ยินเสียงมาครับเหมือนน้ำมันมันเดือดอยู่ข้างในนะครับฟึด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 นะครับ พอเวลาถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ให้เราปล่อยทิ้งมาเลยนะครับ ยิ่งถ้าผู้หญิงทำอะไรไม่เป็นเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าผู้ชายหรือคนที่รู้เรื่องรถที่เขาทำเป็นนะครับเขาก็จะเปิดฝานี้ออกมาครับ เปิดฝานี้ออกมานะครับ แล้วก็ ให้มันระบายนะครับ จอดปล่อยไว้ทิ้งไว้อย่างนี้เลยสักครึ่งชั่วโมง อีกอาการที่เจอนะครับ เมื่อท่านขับรถลงเขานะครับ แล้วใช้เบรกหนักๆอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่ change เกียร์ช่วยเขาเลยนะครับ อาการที่เจอมาครับคืออะไรครับ เบรกมันจะแข็งครับ เหยียบแล้วมันไม่ลงครับ เบรกมันแข็งคืออะไรครับผ้าเบรกมันไหม้ครับ ผ้าเบรกมันไหม้ครับ วิธีการแก้ทำเหมือนกับวิธีแรกนะครับ ค่อยๆ change เกียร์ต่ำนะครับ แล้วก็ประคองรถเข้าข้างทางนะครับ จอดพักทิ้งไว้สัก 15-20 นาที แล้วค่อยเดินทางต่อครับ และต่อไปนี้นะครับ เวลาที่เราลงเขานะครับ ก็พยายามใช้เกียร์ต่ำช่วยด้วยครับ ถ้ารถท่านเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ ให้ท่าน เข้าเกียร์ต่ำนะครับ รถไฮบริดเนี่ยจะไม่มีการ change เกียร์นะครับ จะมี D dog เดินหน้าแล้วก็ B boy สำหรับเบรกนะครับ ก็ดึงมาที่ B นะครับ มันก็จะหน่วงมอเตอร์นะครับ ให้ลดความเร็วลงนะครับ เสร็จแล้วค่อยๆ ประคองรถเข้าข้างทางครับ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ที่คุณสามารถ change เกียร์มาได้แบบนี้นะครับ จาก D นะครับ มาฝั่ง S ซึ่งเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดันลงครับ ดันลงครับ จากปกติมันอาจจะวิ่งเกียร์สูงสุดเกียร์6นะครับ สมมุตินะครับ ดันลงมาก็เหลือเกียร์5 เกียร์4 เกียร์3 ค่อยๆ ดันลงมาเรื่อยๆนะครับ เสียงเครื่องมันจะตื้อตื้อแล้วรถมันจะชะลอความเร็วนะครับ ค่อยๆ ประคองรถเข้าข้างทางครับ เทคนิคการใช้รถดีๆ แบบนี้นะครับ ท่านสามารถหาชมได้ที่ช่องอาจารย์โตสโตโยต้าครับ